จุงกะสวัสดีครับ พี่น้องครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่ครับ อยู่ที่อะไรนะ ที่นี่ที่ไหนนะ
บ้านกะลัน
บ้านกะลันอำเภอสังขะ
ศรีขอรภูมิ
เฮ้ยศรีขอรภูมิโอ้ยขออภัยหลายๆครับพี่น้อง
ตำบลยาง
อำเภอศรีขอรภูมิครับผมจังหวัด สุรินทร์ แล้วพาพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศครับ อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาตั๋วผมไหม
เออเขาตั๋ว
หาไม่ได้เหรอ
เขาตั๋วว่าจะไม่มาเนาะ โอ้
ไม่ต้องคุยด้วยหรอก
ไม่ต้องคุยด้วยแล้ว
มาหาก็ไม่ได้เหรอ
อยู่กันแค่นี้
เนี่ยเออ
ก็ไม่ก็ต้องมาจอด
ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ
อ่าเดี๋ยวว่า
เมาไหม
กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว
ไหม ไหม
โซจูอยู่ป่ะ
เออเอาแล้ว
อย่าว่าหมู่บ้านพากันเบิดเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวไปถ่ายมีต่อเอาง้อแหละเอาง้ออยู่แสนเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ใช่ ไปเฮ้า ไปถ่าย MV หลังฮ้านกันนะพี่น้อง ไปพี่สอกินข้าวบ่ คนหลาย ห้านค้าร้านค้าก็หลาย พุ่นน่ะ อันนี้คือ 6:30นี่พี่น้อง อ๊ะย๊ะแท้มานี่ เดี๋ยว มากันต่อเลยครับ เมื่อกี้ย่างผ่านเพลงแดนครับพี่น้อง เดี๋ยวลิขสิทธิ์เขา
โย โย
โอ้ร้านค้าหลายคนหลายเนาะ เฮ้ยนี่ดิสายไฟดิ อีกแล้วเหรอไอที่ว่าตัว เบิ่งก่อน
ยาวเท่าไหร่เมตรละเท่าไหร่พี่ เอาสัก100 เมตรเท่าไหร่
เฮ้ย
เมตรละเท่าไหร่
เมตรละใช่ไหม
3,000
3,000
แต่ว่าสายดีเลย
สายดี
ซื้อให้เสี่ยเอ็มมาไว้จอดนอนรถนี่แบบนี้ได้เนี่ยแบบนี้ต่อยาวๆเลย
ใช่ไหม
50 เมตรก็พอแล้วมั้ง50 เมตรก็น่าจะพอแล้ว
เขียวอยู่ดิ
เลือกหัวเลือก
เออ เดี๋ยวยังเอา เออเดี๋ยวยังเอาเดี๋ยวไปถ่าย MV ก่อน ไปเฮาให้มันแล้วงานเฮาก่อน โอ้คนหลายครับ โอ้เสียนล้านเฮาสิเอาแล้ววะ
ดูแลเลย
อืม
ดีแล้วนี่
บ่คือ ก็คือจังซื้อลอตเตอรี่ล่ะ
ไม่ปักคือได้เลย
<laughs> บ่คือมีพันเหมือนพัน ไปไหนพี่
เพราะว่าตรงนี้มันปกติมันล้อปิดข้างหลัง
อ๋อ
ไปเรา
ไปเฮา ใช่
อยากกินด้วย
แต่ว่าเนี่ยยันแค่นี้ก็เจ็บผมก็ทรมานแล้ว
เฮ้ย
กินเขาแล้วไป
อันนี้เอาแค่ก่อนนะ
ดูแล้วงานเอาเสร็จยังพี่
ตลาดดูดเงินเนี่ยเขาเรียก
ได้เท่าไหร่นะ98
เพราะอะไรนะครับที่ผมพูดว่าเป็นตลาดดูดเงินนั่นก็คือ
วันนี้
คือ
มันหลาย
โอ้
ไกลอยู่เนาะ
อยากกินไปซะทุกอย่างเลยทีนี้
พวกน่ะเนี่ยของโปรด
ของโปรดเสี่ยเอ็มนะครับ
ประโยชน์เยอะ <laughs> ปกตินี่ผมต้องใส่ทุกงาน
นี่แล้วเสียตัวไอ้นี่แล้ว
แนวไอแนวอ้วน เออมันสิอ้วนมันสิอ้วนบ่บ่บ่
ปล่อยให้ความอ้วนเป็นของไขมัน
เออ
ปลาท่องโกสเปน
วันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ
ครับ
ไม่รู้จะพูดยัง
<laughs>
วันนี้
วันนี้ครับ
ถ่าย MV นะครับตั้งแต่ ประมาณบ่ายสามครึ่ง ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่มา ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วตีไปตอนนี้ประมาณ4-5 ชั่วโมงแล้ว
5 ชั่วโมงต้องเอาให้เสร็จภายในวันนี้
ใช่อันนี้
ก่อน3 ทุ่ม
ถามว่าอันเนี้ยได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก่อนทำการแสดง
ถ้าเกิดมันยังไม่ได้เต็มที่จริงๆหรอกที่จริงอ่ะมันต้องเป็นวันเลย
แมน
ล้วงมาเร็วล้วงมาเร็ว
แต่ว่าหนึ่งแสงสองเวลาอะไรๆต่างๆนะครับเพราะว่าลืมไปว่า
พอได้เอามาเด้
พอคำนวณพลาดคือ
อนะคะพรุ่งนี้เอามาใหม่นะคะพรุ่งนี้ยังเจอกันอีกหนึ่งวันนะคะ
มันมืดเร็วด้วย แต่ว่าถ่ายเร็วก็ไม่ได้ ถ่ายเร็วก็แสงสว่างเกินไป
แสง
นะครับเพราะว่า
ใครใช้
มันก็ได้ช่วงเวลาที่ถ่ายพอดี
ยามาฮ่า
เอาจริงผมแทบไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
มารับ
อ่า
เพราะว่าทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับหนึ่งต้องคิดนู่นนี่นั่น
กระเป๋าได้เลยนะคะ
อ่า
อันนี้ให้ไปสัก60%ละ
ใครมีกุญแจยามาฮ่า
เออ
ผมมีนะ
ประมาณ 60-70% ละ อีก30นะครับแต่ถามว่าเต็มที่ 100% ไหมผมบอกเลยว่างานชิ้นนี้ ไม่ได้ 100%
อ่า
สำหรับผมนะ
อ่า
ก็ยังไม่ได้เต็มที่นะครับแต่ว่า
แต่เราก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งไม่รู้ว่าเอาไปตัดต่อจะเป็นอะไรอีกในเวลาที่จำกัด
ในเวลาที่แบบ ในเวลาที่แบบจำกัดมาก
เพราะว่า sound ก็ยังไม่ได้ sound test ดิ
ๆ demo อยู่
demo อยู่นะครับเป็น sound ที่แบบว่าเพิ่งอัดจากห้องเสียงแล้วคือมาถ่ายเลย
ใช่
แล้วก็นี้ก็ต้องรอ
ยังไม่ได้ mix master เนาะ
mix master อีกนะครับตอนนี้ผมให้ไปสัก70ถามว่าถ้าออกมาแล้วตัดแล้ว
อืม 70
อันเนี้ย ยังไม่รู้จะให้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ผมว่าขาดไปเยอะอยู่
อ่า
พอสมควรแต่ว่าทำให้ดีที่สุดแล้วพี่น้อง
แมนแมนแมน
จะเป็นงาน จ้างงานฟรีงานอะไรคือช่วยตลอดนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับตอนนี้พ่อการใช้มาให้กำลังใจ
แมน แมน
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> ไปแล้วพอกันใจ
พ่อใช่ไปหาอีหลาแล้ว
เออไปหาอีหลาแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมาหาหม่องไทยครับหลังฮ้าน
แมนแมนเอ้า
ก็สิมาไทยเอานี่ดิ
เต้น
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 เต้นเอ้ยนะคนละเต้นอันนี้เต้น <laughs>
วันนี้ถ่ายเสร็จน่าจะได้กลับเลยครับเพราะว่า
ใช่ถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะได้กลับเพราะว่าเสี่ยอามก็ต้องไป
ไปดูแลเมีย
ดูแลเมียเพราะว่าเมียจะคลอดแล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็ขอให้ซออัด คลอดง่ายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เสื้อไทยรถเนี่ยสวยมาก ซอกุ้ง เนี่ยครับเวทีเฮาก็ตอนนี้ก็ 100%แล้ว โอ้ยบ้านได้100 97%ไป 97% เอาเหรอ 98 บ่ โอ้ เสี่ยอาร์มให้อีก 1% อาจารย์มอดสวัสดีครับ
มอดสวัสดีครับ พี่บอย
<laughs> แล้วเฮาสิเอาหม่องใดดีเฮาเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เงาะอยู่นี่ เงาะไปใส่หรือ
นี่ไงเงาะ
เงาะ เอาเต็นท์ไหน เต็นท์บอสโจได้ปะ
เออ เอาเต็นท์บอสเลย ไปเต็นท์บอสเลยเฮา
เอาถ่ายคอนเทนต์
โอ้ หน้างานแหมพี่น้อง สะออนคน คนหลายแฮง มื้อนี้ก็น่าสิอะยะตามคาด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างานจักหน่อย พี่น้องแบบมาจับจองเนื้อที่ไป เอ้า สวัสดีครับ โอ้ย มาพ้อพอดีเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงเรียบร้อยไป
ยังเลยครับผม ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณ เหลืออีกหลายอยู่ครับ แต่ว่าก็สิเอาให้มันได้ ให้มันแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเสี่ยอาร์มก็สิได้ไปเตรียมคลอดแล้ว เมีย เมีย เออ
พ่อกรรชัยวิ่งไปนู่น
ป๊าด พ่อกรรชัย พ่อเอกสวัสดีครับ
Happy birthday
อ้าว หมดแล้ว
เอา บ่แม่นติ เอกสวัสดีครับ วันนี้ถ่ายคนมีกระแส
เออ
จะได้รับเกียรติมศักดิ์
ปล่อยวันไหน
ปล่อยยังไม่ได้วันปล่อย
เออ
นี่สาวก็ยังเพิ่งอัดมาก็ออกมาเลย เดี๋ยวให้พี่เสนนท์แสดงนิดนึง
เออ
ไปปลุกนี่ไหม
ไปปลุกบักเงาะ
ไปปลุกบักเงาะ
3 วิ
แม่น
แม่น ออก 3 วิพ่อ
3 วิครับ เอ ค่าตัวจักบาทเนาะ ล้าน
ล้านหนึ่ง
ล้านกีบ
แม่น คันออกหลายกว่านั้นมันก็สิเพิ่มไปอีกค่าตัว
เออ เอา นี่มาคุย นี่มาคุยกับ
เออ
นี่ คนมีกระแสจังใดนี่ เอา จะยังไงจ้าง ค่าจ้างจังใดนี่ จักล้าน
โอ้
จ้างยังจะยืม 500 บ่ให้อีก
<laughs> เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ กะคลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ระหว่างสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างาน ไปพ้ออีหล่าพอดี จ๊ะเอ๋พอดีเลย โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ